ถ้าไล่กันตามที่ผมจัดแบ่งนะก็จะมีสิมน้ำสิมบกสิมน้ำก็คืออันเดียวจะสร้างโดยไม้ ทีนี้ถ้าเป็นสิมบกปั๊บผมก็จะแยกออกไปเป็นสิมโถง แล้วก็มาสิมก่อผนัง หรือจะเรียกว่าสิมทึบก็ได้ อันเนี้ยมาในรุ่นของช่างยวน เด่นชัดมากช่างแก้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นสิมกข ของกรมการศาสนาโดยกรมศิลป์ออกแบบแล้วก็กรมการศาสนาไปใช้ แล้วมันจะโยงมาหาการเปลี่ยนแปลงของสิมในอีสาน สิมเนี่ยเขาจะใช้ทำสังฆกรรมนะ ทีนี้ตัวสังฆกรรมเนี่ยมันมีตำราเก่า เขาเรียกว่าสีมากถา ต้นลำดับฉบับหนึ่งอยู่ที่วัดสุทัศน์ กล่าวถึงว่ามี สีมาแบบไหนบ้างแล้วสีมาที่เราพบในอีสานเนี่ยสีมาชนิดหนึ่งคือสีมาน้ำแล้วเราเรียกว่าสิมน้ำเป็นนาทีสีมาหรืออุทกะเขปะสีมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มา ทำพิธีสังฆกรรมบนบกแล้วก็สร้างสิมขึ้นมาเริ่มจาก สิมไม้ แล้วก็ควบคู่กันไปขนานกันไปเนี่ยก็เป็นสิมที่ก่ออิฐ แล้วก็ฉาบปูนอิฐเนี่ยปกติแต่เก่าเนี่ยเขาทำเอง สังเกตไหมฮะช่างเขาจะบอกเลยว่าไปขุดดินแล้วก็บางทีบางแห่งจะบอกว่าเน้นว่าดินด่าคือดินเหนียว เอามาปั้นก้อนกันเอง แล้วก็เผากันเอง แล้วไอ้ปูนที่ฉาบเนี่ย ก็เป็นปูนพื้นบ้าน เป็นปูนที่เราเรียกว่าปูนขาว ทำจาก ธรรมชาติสองอย่างคือ เปลือกหอยเผา และหินปูน แล้วก็เอามาฉาบโดยผสมกับ ยางไม้ ยางไม้ที่เขานิยมว่าดีคือยางบง เดี๋ยวนี้ก็ยังพอเหลือฮะบางแห่งก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ ทำไมถึงมีขนาดเล็กและง่ายๆอย่างนี้ ทางอีสานเนี่ยถือว่าพิธีสังฆกรรมเนี่ย มีพระที่ต้องเข้าร่วมทำสังฆกรรมเนี่ยไม่มาก ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้สิมใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิมขนาดเล็ก พระที่ทำสังฆกรรมตามวินัยบัญญัติเนี่ย มีจำนวนประมาณสัก8รูปอย่างเงี้ย เขาจึงมีข้อกำหนดอันหนึ่งว่าห้ามฆราวาสเข้าไปในเขตสีมานั้น ซึ่งต่างจากภาคกลางต่างจากภาคใต้ที่ให้เข้าไปได้ แล้วตอนหลังสังเกตไหมฮะมันจะมีเขาบอกว่าฝังลูกนิมิต ไอ้เขตตัวเนี้ยจริงๆแต่เดิมมันมีแค่4ทิศ แต่ว่าถ้าหากว่ามันกว้างมากแล้วมันกำหนดเขตยากขึ้นก็เลยเป็น8อย่างเงี้ยแล้วก็เสมาที่สีมาที่เป็นไม้เป็นหินก้อนวาง มันเคลื่อนได้ ก็เลยเอานิมิต ไปฝังไว้ถึงแม้ว่าข้างบนจะเคลื่อนแต่นิมิตยังอยู่ แล้วก็เกิดนิมิตลูกเอก ที่ตรงหน้าพระประธานขึ้นมา ในกรณีของสิมโถง เพราะฉะนั้นสิมโถงที่มีแต่ผนังหลังเนี่ย เราจึงพบว่ามีจิตรกรรม รูปแต้มเนี่ยน้อยที่สุด เท่าที่พบตอนนี้ก็มีวัดประสิทธิ์ชัยยาราม นอกนั้นสังเกตฮะเป็นพื้นเฉยๆ ช่างจำนวนหนึ่งรุ่นแรกๆเนี่ยที่สำคัญก็คือช่างคำหมาแสงงามช่างคำหมาจะได้รับอิทธิพลจากภาคกลางเพราะช่างคำหมาพื้นเดิมเป็นคนอุบล แล้วตอนหลังมามีครอบครัวอยู่ที่ร้อยเอ็ดอุบลเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเมืองนักปราชญ์ แล้วก็ติดต่อกับส่วนกลางมาก ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกมาตั้งแต่ก่อนมีรถไฟแล้วก็มาเรื่อยๆและประกอบกับสถานศึกษาก็เกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่6ก็เกิดโรงเรียนเพาะช่างละ แล้วหลังจากตรงนั้นก็เกิดโรงเรียนประณีตศิลป์ และต่อมาจนกลายเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วตรงนี้ก็จะมีผู้รู้ ศิลปินเขียนตำราลายไทยขึ้น ที่ผมนึกได้จำได้เนี่ยก็จะมีลายไทยของ วิทย์อาจารย์วิทย์พินคันเงิน ฮะ แล้วตอนหลังก็จะมีของ อาจารย์อมรศรีพจนาถ และที่เป็นเล่มหลักเลยตำราลายไทยก็คือพระเทวาพินิมิต ซึ่งเป็นคนโคราช และเข้าไปอยู่กรุงเทพในสมัย กรมหลวง สรรพศาสตร์สุภกิจ ชักนำพาเข้าไปและจนกระทั่งเข้าไปได้ใกล้ชิดรับใช้ สมเด็จกรมพระยานฤทธิ์ สลานุวัติวงศ์ เนี่ยตรงเนี้ย ทีนี้ตำราลายไทยของพระเทวาเนี่ย เขียนขึ้นในช่วง เลาะสงคราม ก็จะมารุ่นหลังนิดนึง ตรงนี้ไงที่ทำให้ช่าง จากอีสานเนี่ย ไปรับอิทธิพลแล้วก็เอาตรงนั้นมาเป็นต้นแบบ ทางฝ่ายลาวเขาก็พิมพ์ตำราลายลาวขึ้น เนี่ยก็ส่งอิทธิพลแล้วมันไปประกอบสอดรับกับ กรมการศาสนา ที่ต้องการถ้าว่าที่ไหนต้องการจะสร้างใหม่หรือของเก่าอะไรทำนองนี้ แล้วให้บังคับให้ใช้ แบบ ที่กรมการศาสนาไปขอให้กรมศิลป์เขียน เป็นแบบสำเร็จตามงบที่มี แล้วมันก็จะโยงมาถึงตรงที่ว่าช่างที่บ้านโนนเมืองและก็สีฐานพูดถึงว่าเขาจะนิยมสร้างผอมๆสูงๆนั่นคือทัศนะของช่าง โอเคเราก็ต้องยอมรับในมิติตรงนี้ คือเจ้าของวัฒนธรรมคือตัวช่างเอง
ตำนานของ ช่างศิลป์บ้านสีฐานก็เป็นตำนานกล่าวมาหลายยุคหลายอายุคนครับ เป็นงานที่บ่ได้ไปเรียนจากผู้ใดเรียนจาก ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานมาก่อน เช่นหลวงพ่อ คำพันธ์จงหาญนี่ถือว่าเป็นผู้สร้างคนแรกของบ้านสีฐาน ส่วนพวกผมเป็นลูกหลาน มาเฮ็ดต่องานต่างๆจากงานเด่นๆของบ้านสีฐานจะ เป็นพวกงานโบสถ์ครับงานโบสถ์งานศาลา งานพวกซุ้มประตู เมรุ รู้สึกว่าจะ เข้าตา ผู้ที่ว่าจ้างหาด้วยฝีมือ บ่ว่าสร้างได้ครับคันว่าสีฐานแล้วก็ถือว่าการันตีได้ครับ
คุณปู่คำพันธ์จงหาญ ชอบวิชาศิลปะงานก่อสร้าง ก็เลย เดินทางไปเรียนกับคุณครูคำมาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมาสืบสานประเพณีให้ลูกหลานชาวบ้านสีฐานได้ประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน ซึ่งอาชีพนี้ชาวสีฐานก็ได้สืบประเพณีมารุ่นสู่รุ่น อนุสาวรีย์นี้พวกลูกๆคุณพ่อสมพงษ์จงหาญเนี่ยแกเป็นคนทำให้พ่อรูปหล่อ ก็เป็นเนื้อสำริด มือข้างขวาถือดิ่ง มือข้างซ้ายชู แปนแล้วก็ฉาก นี่คือสัญลักษณ์ของการก่อสร้าง
คือชุมชนของเรานี้มีนายช่าง ที่เยอะมาก นะครับ เป็นหลายสิบท่านด้วยกัน ทางรุ่นใหม่นี้ก็มีเยอะ นะครับที่ทางคุณครูบาอาจารย์ ได้แผ่สาขาไปต่างจังหวัด ต่างชุมชนเพื่อไปประกอบภารกิจ รับเหมาก่อสร้างซึ่งเป็นงานที่ปาณีต โดยมี อดีตคุณพ่อคำพันธ์เป็นครูบาอาจารย์สืบต่อกันมารุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับจนเท่าทุกวันนี้ และปัจจุบันนี้ งานที่ก่อสร้าง โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนนี้ยังมีอยู่เรื่อยๆ คณะช่างทางลูกหลานของเราก็ยังมีการ รับเหมาก่อสร้าง อยู่เป็นประจำทุกวันนี้ ยังคงเหลืออยู่นะครับ
ช่างก่อสร้างก็ก่อสร้าง จะนี้จะก่อสร้างอะไรภายในนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้าสร้างสิมสร้างอุโบสถได้เนี่ย อันอื่นเขาได้หมด เขาได้อยู่แล้วเพราะว่า เรื่องเล็กละ อันนี้ใหญ่งานใหญ่ รองลงไปก็เป็นวิหาร แล้วก็อะไรหอระฆัง กำแพงวัดประตูโขง ธาตุอย่างเงี้ยนี่คือช่างกลุ่มช่างสร้าง แต่ว่าช่างแต้มเนี่ยจะมีอีกชุดหนึ่ง ทักษะคนละอย่าง ไม่ได้หมายความว่าคนเดียวทำไม่ได้นะได้แต่มันเป็นข้อยกเว้นเฉพาะบุคคล แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยคนละช่าง ช่างเขียนรูปแต้มเนี่ยส่วนมากแล้วในอดีตนะ ในย่านนั้นมีใครเขาก็เอาคนนั้น ไม่ใช่เดินสาย นอกจากว่าเป็นกรณีพิเศษ อ๋อฝีมือเนี่ย ส่วนมากแล้วเป็นแบบพื้นบ้าน แต่นี้พื้นบ้านตัวเนี้ยไม่ได้หมายความว่าไม่ดีแต่ความเรียบง่ายแบบพื้นบ้านมันก็มีเสน่ห์มันอีกแบบหนึ่งแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีช่างที่มีทักษะ สวยๆก็มี ฮะ สวยๆแล้วอย่างกรณี ที่โคราชเนี่ย สามารถที่จะสวยได้อย่างภาคกลาง เพราะอะไรเพราะว่าอิทธิพลมันใกล้ชิด แล้วอุบลมีไหมก็มี เพราะว่าก็ใกล้ชิดมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นี่คล้ายๆกับมันเชื่อมกันละส่งอิทธิพลกัน แล้วการสนับสนุนของโคราชกับอุบลมีพลังมากกว่าในการหนุนช่าง หรือมีงานให้กับช่างได้มากกว่า ถ้าสิมของท้องถิ่นเนี่ยนี่ลักษณะสิมโถงเนี่ย เห็นชัดเจนเลย นี่ท้องถิ่นเกือบทั้งหมด แต่นี่ถ้าเป็นช่างยวนเนี่ย พวกนี้ผนังเต็ม มีช่องหน้าต่างประตู ของที่เนี่ยทิศเนี่ย ไม่ใช่ตัวหลัก แต่เป็นคติหนึ่ง ที่นี่เนี่ย หันไปตามเส้นทางคมนาคม มีเยอะด้วย และอีกอันหนึ่งที่คนมักจะไม่มองกันคือหันไปหาชุมชน จะทำรั้วทำกำแพงแค่ไหนประตูโขงจะหันหาชุมชนเสมอ และบางทีสิมก็จะหันตาม แล้วก็หันไปหาเส้นทางคมนาคม ไปสังเกตดู วัดริมสายน้ำไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นตะวันออก ตะวันตกก็เยอะเยอะมากนี่คือคติในการหันหน้า ของสิม